สบายดีมูเพื่อนมุกคนที่เข้ามาติดตามครับสมครับฟังรายการกับพาะอยากจะได้มาเห็ดเมนูแกงไก่ใส่หมกักฝักซึ่งส่วนประกอบหลักๆก,ก็จะมีนี่เนาะหนึ่งมีหัวสิงไคมีหากวักซีแล้วก็มีหมกักพริกมีหอมบัว หอมบวัวแดงแล้วก็มีใบมะกรูดนอกานั้นก็จะมีลอนเนาะก็จะใส่ลอน,นอลมีหมกักฝักเครื่องกิโลแล้วก็จะมีผักอีตูเรียว่าผักดางตูเนาะแล้วก็จะมีหอมหอมใส่แกงทั่ว,วและที่ขาดไม่ได้เลยเมนูวันนี้ก็คือไก่สดๆจากตลาดซื้อมาจากตลาดเนาะไก่นี่กืประมาณเฟืองหนึ่งเนาะเฟืองหนึ่งของไก่ก่อนอื่นมดให้เข้ามาตำกับเครื่องแกงเขาอนใดที่ว่าตำยากให้เอาอันนั้นลงก่อนเนาะโอิงไค้่นี่จะตำยากหน่อยนึงเนาะโิไค้่งคลงก่อน โอ okay, แหลกแล้วนะแหลกที่พอยแล้วแล้วเาจะมาเอาหมักพริกหมักพริกลงแล้วก็จะเอาหอมบอัวแดงลงไปเลยเนาะเพราะว่าจะตำง่ายหัวสิงคาเขาเอา,เอาใส่เพียงแต่3หัวเนาะหมักพริกนี่เขาใส่อยู่12หมากแล้วสำหรับหอมบอัวแดงเขาใส่3ามหัวนะและนี่คือ เครื่องแกงของเขาที่จะแกงไก่เมื่อนี้จะตำําเร็จเรียบร้อยมาเน,นี่ขันตอนต่อไปเอามาเบิงน้ำกานว่าขันตอนต่อไปครับทเห็นยังนัเนาะหลังจากเขาตําเครื่องแกงเขาเหียบห้อยแล้วต่อไปเขาจะมาขวเครื่องแกงแล้วก็พัดผสมขเขากับไก่ที่เขาจะแกงเนี่ยก่อนอื่นมันใส่น้ำมันเลยประมาณบวงหนึ่งก็เพาะแล้วมื้อนี้เราบวได้ใส่แก๊สะมื้อนี้นนเนาะเขาจะใส่หมอ้อหม้อแดงเพราะว่าแก๊สเขาเหมือกระป้าให้น้ำมันเดือดหน่อยหนึ่งเพื่อแกงเขาลง จะกินไฟหลายสมควรเนาะกินไฟหลายเพราะฉะนั้นแล้วขาวไฟของเขาก็จะขึ้นเพนราะฉะนั้นเขาใส่แก๊สด,ดีกว่าใส่แก๊หรือใส่ทานดังจะดีกว่าขวาไปพอมันเหลืองหน่อยนึงกพอเพาะเราต้องให้ใหม่เอาไก่เอาลงเลยโอเคหลังจากเขาพัดมาได้ประมาณนี้เนาะเกือบซุกไป,ปหลายเติบเขาก็กจะมาเทน้ำใส่ซึ่งน้ำเขาจะใส่เมือนนี่ประมาณ1 5 0 0 ml ัหลรือ1น0่ามิลลิลิตร รัวริดเครื่องเนาะปกติการเหตุกินประเภทนี้ประเภทออมดัวแกงนี่ยนำนำล่างคกต้องมาออ้า <c oughs> แล้วเนาะบทสั้นีนบทแล้วเนาะนี่โบมายเขามาบบสะอาดนะเนาะคบทั่วไปคกเท้ตาตํำเครื่องเขานี้แหละมีตะลอถ่าให้น้ำเดือดหลังจากน้ำเดือดเขาจะมาใส่หมักฝักนี่โ <c oughs> อเคหล,ลังจากที่หมอเขาฟดเป็นที่บห้อหยแล้วเขาก็เอามาฝักมาลงเลยเนาะ ต่อไปก็มีแต่ลอ hehe, so ่อท่าให้หมักฟักเขานี่เปื่อยหรือว่าซุกหลังจากน <Huh. S 1> ั ah. ้นาจะมาปรุงรสาติน้ากันตอนนี้หมักฟักเข้าซุกเกลี้ยงห้อยเลยเนาะต่อไปเข้ามาปรุงรสาติน้ากันเลยเครื่องปรุงเขาก็มูมี่ยังลายเนาะมีอันนี้เครื่องปรุงรสปรุงรสเขาประมาณเครื่องบ้วงลงเลยเนาะที่ขาดบ่ได้เลยเนาะปลาแดกสีพันดอนสั่งเสื้อได้ตามเพจของเพื่อนเนาะปลาแดกสีพันดอนปลาแดกสีพันดอนปลาแดกต้นตำรับ ปลาแดกสดธรรมชาติที่เป็นสูตรดั้งเดิมของชาวประมงสีพันดอนปลาแดกสีพันดอนสโลแกนเพิ่นเนาะเพิ่อนว่ได้เป็นสปอนเซอร์เลยแต่ว่าสปอนเซอร์ก็ต้องเขาแล้วแหละเอาหยอกเพื่นเนาะเนี่ย,ใส,ยสนะใส่ซัมเน่เนาะใส่ซัมเน่ไปก่อนแล้วมาลองซีมรสชาติแต่ว่าปลาแดกเพิ่นนี่แซ่บแซ่บเนาะที่สำคัญปรุงซุปเีคฟหอยเรื่องของยอกพยานนี่บอมมีแน่นอนปรุงซุปเีคฟหอยลนะมีขายอยู่ใน ทั่วไปแล้วก็มีตามเพจของเพื่อนสั่งได้เพื่อนส่งให้ปรุงได้หลายอย่างปรุงตำมะขุงตำหม,มักแตงประเภทแกงใส่ปลาเด็กสีพันดอนเข้าไปนะโอ้แซบ่บรสชาติก่อไปอเขาจะมาใส่น้ำปลาเนาะ,ะน้ำปลาอีกอะ สองบวงเลยซะนั่งอยากจั่งอนงเหตุอาหารในบ่ต้องเฝ้าบ่ตตองหีบเรื่องการปรุงนะปรุงไปเรื่อยๆบ่พ่อเนี่ยเรค่อยใส่เพราะว่ารสชาติของแต่ละคนจะแตกต่างกันเนาะโดยเฉพาะรสรสชาติหรือว่าิ้นของแต่ละคนนี่ลิ้นครับรสชาติของแต่ละคนจะแตกต่างกันะฉะนั้นแล้วแต่ละคนก็จะมีรสสนิยมในรสชาตินี่แตกต่างกันไปเนาะเพราะฉะนั้นเราต้องค่อยๆซิมไปเรื่อยๆ โอเคตอนนี้รถซาดกับโอเคเขาที่เขาทางเหยียบห้อยละแซบตล้ไปเข้ามาเอาใบกีหูดเขาลงเลยเนะาะใบกีหูดใบกีหูดหลังบ้านใบกีหูดเนี่ยจะจะดันเรื่องรถซาดขึ้นมาอีกในระดับหนึ่งรถซาดหอมขึ้นมาอีก แสบแสบๆหังจากนั้นเขาจะเอานี้ทีเด็ดเท่าเลยนี่เนาะใส่ลงไปบบต้องตัดเนาะใส่ลงไปเลยบบต้องต้มอย่างต่อเนาะบบต้องเปิดไฟต่อเขาก็มาปิดไฟเลยโอเคหลังจากปิดไฟแล้วเขามาใส่หอม หอมนี่มันต้มไปน้ำใส่ไปน้ำอันตรายเนาะพอหอมนี่จะเหตดให้เห็ดให้หอมบวหอมเนาะจนเขาจะใส่เอาหอมเอาความหอมเขาจะใส่หลังจากวิทไฟแล้วก็มาคนคนหอมของเขาก็จะหอมขึ้นมาเลยเนาะพอมันซุกง่ายไแล้วหอมแกงไก่ใส่มักฝักของเขาและใส่ลอนสำเร็จเหยียบหอยแล้วเป็นจะได้เป็นจะแซ่บบ มูเพื่อนเอื่อนองสามารถลองไปเห็ดกินน้ำกินลองเบิ่งได้เนาะสูตรนี้หรือว่าใครมีสูตรเด็ดกว่านี้ก็สามารถคอมเมนต์มาได้เนาะสามารถส่งคลิปวิดีโอที่ทานเห็ดลงมาปั่นกันเบิ่งกันซมได้เรื่องการเห็ดอาหารแต่ละภาคแต่ละท้องถิ่นก็แตกต่างกันไปเนาะแล้วก็รสชาตินี่ก็คือกันจะแตกต่างกันไปแต่ละท้องทิ่เ<ม>พราะฉะนั้นแล้วผมมีลักูตรตายตัวจะ นี่แต่ว่าเฮามีสูตรการเหตุแบบๆมีทีเด็ดแบบดเขาสามารถแชร์ผู้อื่นหับผู้ว่าเอาเอเขาเหตุกินลักษณะแบบนี้เนาะทองทินทาแบบนี้แต่ละทองทินราสชาตจิะจะเป็นเอกลักษณ์แต่ก็แที่แตกต่างกันไปสําหรับคลิปนี้รายการกระเพาะอ,อยากก็นมันเพียงเทนี้ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์และก็ Subscribe ให้รายการนี้หน่อยเดอ้อขอขอบใจ